โอเคได้พร้อมสามสองหนึ่งเริ่มครับ
เปิดมาก็ดื่มน้ำเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ปล่อยทัวร์วันนี้ พามาดู แหล่งที่วัยรุ่นชอบมา อย่างส่วนตัวก็ชอบมาเหมือนกัน อย่างเช่นสยามสแควร์ตรงนี้นะคะ ซึ่งสยามสแควร์ตอนที่ไม่มีสงกรานต์จะเป็นยังไงไปดู
ถามสั้นๆมึงใครเนี่ย
อ่ะอันนี้ใครอะ ใคร
ท่านผู้ชมคะคนนี้คือคน ที่ มีรสนิยมในการที่ยืนนิ่งๆ เพื่อมองหาใครบางคน
กูมายืนเป็น background เฉยๆไม่มีอะไรหรอก คือ
อ่าอ่า
มึงเข้าใจป่ะคือตอนนี้เรามาคบกันสามคนนานๆทีจะ
เออ
ใช่
มีคลิปที่คบกันสามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขามีแต่เพลง One More Time
เออ
อันนี้ One No Time
อ่ะเอากล้องมาแป๊บนึง
อีกนิดนึง เฮ้ย เราจะตั้งชื่อวงกันแล้วก็คือวง
กล้องกล้องแป๊บนึง
No Time คือ
เออ
ไม่มีเวลาเฮียอะไรเลย
ใช่อันนี้
เราสามคน เอาง่ายๆเราสามคนไม่มีเวลาอะไรเลย
ใช่ บอกตรงเลยนะคืออ่ะไอ้นี่ก็อยู่วันจันทร์กูสองคนก็อยู่วันเสาร์อาทิตย์
เออ
เนี่ยวันเขามีแต่เพลง One More Time
อันนี้คือ
อันเนี้ย One No Time
No Time ค่ะ
โอ้โห
อืม
สัตว์รัสเซีย
โอเคเดี๋ยว
อ่ะ
มาดูมือกล้องก่อน
เอากล้องคืน
อ่ะแฟน
เอากลางคืนนะฮะ
อ่ะ
หลังจากเนี้ยไอ้กายอยู่หลังกล้องนะ
ใช่
ใช่ค่ะไม่ก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียง
ส่วน ส่วนผม
ใช่
ส่วนผมจะเป็นผีอยู่แถวนี้แหละ
พี่ พี่ที่ไร้ตัวตน ตัว
โต
อ้วนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามสแควร์ค่ะ เป็นถนนที่มีคนเดินที่มากที่สุด และเป็นสถานที่ที่สวยที่สุด เพราะว่ามันเหมือนแบบ โชว์เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในเกาหลีอ่ะ เอ
cover เกาหลีใช่ป่ะแล้วทำไมวันนี้เราต้องมาที่นี่ด้วย
อ
ใครตัด
ทำถามว่าทำไมต้องมาที่นี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ครับ
มีคนผิดนัด
ก็คือ
จริงๆแล้วเราจะต้องถ่ายคอนเทนต์ที่ ชาว แอล จี บี ที คิว อย่างเราต้องถาม และให้คนอื่นเขาตอบ แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว มันสายไม่สามารถถ่ายได้แล้ว นะคะ เราก็เลย กลับกลายเป็นเปลี่ยนคอนเทนต์มาเดินสยามสแควร์กัน
ขออนุญาตนิดนึงคุณบอกว่า feel เหมือนเกาหลีใช่ไหม
ใช่
ไปที่ร้านนู้นดิ กล้องไปร้านนู้น เกาหลีตรงไหน
เป็นแนว street
อะไรครับพี่
Oat milk ค่ะ
oat milk
มิ้วเหรอ
รถแต่ว่าที่หยิบเป็นโกโก้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็โกโก้มัน oat milk ไง
จะมี สามรสชาติค่ะทั้งหมด
อ่า
original ค่ะ ช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟค่ะ
ใช่ เพราะว่าเคยกินอยู่รสร้านเนี้ย
ด้านในมีจำหน่ายนะคะ
รีวิวตามจริง อร่อยบอกอร่อย
อ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บหลายก่อน
แซ่บอีหลี
เดี๋ยว เดี๋ยว
จืดมากเลย
มันเป็นนมธรรมชาติ
นม เออกินนมไม่
ชาติแล้วมันเป็นแบบว่า
ไม่พูดตรงๆอร่อย
สปอนเซอร์สปอน
รีวิวอีกคนนึง
อะไร อันนี้คือรสนมธรรมดา
ไหนบอกว่าไม่กิน
นี่นี่ไหมเอาไม่
ไหนบอกไม่
ของไอ้กายเป็นรสนม
เป็นรสนมธรรมชาติ อาการเป็นยังไงไหนบอกหมอซิ
ตามจริงนะ มันเป็นเป็นเป็นแบบว่านมที่เป็นก็คล้ายผสมเต้าหู้อะ เต้าหู้นิดๆแต่ว่าอร่อยนะ คือนมสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
มันคือข้าวโอ๊ตร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่กินเหมือนแต่นมผสมเต้าหู้อะ
อืม
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปถึงหลังกล้องต่อ
ก็มันจะมีใครเล่น TikTok อ่ะมันจะมีฟิลเตอร์ไอ้สติ๊กเกอร์ข้างๆอ่ะ ใครเล่น TikTok บ่อยก็น่าจะรู้แต่อันเนี้ยมันจะเป็น มัสคอตหมีของแบรนด์เนี้ยมาเต้นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปดูดีกว่า
เออ
ไอ้ดิกล้องนี่ไม่เห็นหรอก เดี๋ยวไปดูคุณดูอยู่นะครับ
มาเต้นข้างๆภูมิภูมิ
เดี๋ยวต้องไปดูใน TikTok นะคะ
เดี๋ยวไปดูสดโอเค
อ๋อ แล้วก็
ขออนุญาตถือนะคะ
กดถ่ายอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะได้แบบเล็งน้องหมีง่าย
พร้อมไป
จงนับด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคพร้อม
มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจเมื่อผู้สาวเฮาเสียเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานมันดังสะท้านสันหลังคาเงินควรไอสะทกตกสะเทือนขึ้น
ตอนนี้กำลังแชร์เข้าใน TikTok นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน TikTok นะคะ
ๆนะครับผมเดี๋ยวผมช่วย
เดี๋ยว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 
บอกบอกนิดนึงเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะเรามากินฟรีเขาเฉย
เออใช่
คุณรู้ไหมคะมัน เรามาจาก centralworld ค่ะ ตอนนี้คือ เราอยากให้เห็นตากล้องมากนะคะว่า ตากล้องเราอ่ะ มันโจ๊ะขนาดไหนถ้าภาพสั่นขออภัยนะคะเพราะว่าตากล้องนั้นโจ๊ะค่ะ ก็ไปเล่นกิจกรรมของโอ๊ตไซ โอ๊ตไซก็จะเป็นนมข้าวโอ๊ตร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วทำกินกับอะไรก็อร่อย อะไรเนี่ย
กูเป็น background
เขาแปะว้ายเธอมันใกล้ไป
โอเคกู
ไม่ มาใกล้ นะคะอ่ะ ทีนี้อุ๊ย
โอ้ยนู่นไง
อุ๊ย
นู่นนู่นกล้องกล้องนู่นกล้องนู่น
เรามี กล้องแพนไปค่ะ เขาจะมาบูธอะไรเดี๋ยวเราต้องตามไปดูแล้วล่ะ เขาน่าจะโชว์ เลิศ
สวยงามตามท้องเรื่อง
ดูให้กล้องหน่อยครับ
อ๋อเขาน่าจะโชว์ตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ
Money, money, money. World things, price tag. Money, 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 money. World things, price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the no, but bling, but bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag.
เป็นไงมันนี่ดิ ขายกล้องเลยครับ
ฝากคาบาเร่โชว์นะคะ เจนนี่หว่องโชว์นะคะ นะคะต้นต้นของ หว่องโชว์นะคะ เขินจังเลย
ทำงานให้
ตอนนี้ คือรู้สึกว่า
อยาก ไม่ตรงนี้
มัน มันหอมเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มชนิดหนึ่ง
ดูมันดูมัน ก็อารมณ์ค้าง ถามว่าค้าง
อารมณ์ค้าง
ยังไงอ่ะ
มีบอร์ดเนี่ย
ต้องทาย
มันต้องแบบทายว่าเออกินอะไร
อ่ะอันนี้เราจะไม่รู้แม้แต่พนักงานก็ไม่รู้
ใช่ แต่เราได้กลิ่นแบบเหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ
แล้ว
ดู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 กูดูกิน
ใครดูดกัญชาไหม ใครดูดกัญชาไหม
ให้ทายดูว่ามันมีกลิ่น
จะเป็นสินค้าตัวใหม่ และทีเนี้ยทางแบรนด์อะเขาอยากให้ลูกค้ามาร่วมเล่นกิจกรรมด้วย
อ่า
ให้ลูกค้ามาร่วมเล่นกิจ
อ๋อแต่แต่แต่หอมเหมือนแบบเอ้ยกลิ่นมัน
หอมจริงๆ มันคืออะไร
อโรมาแต่คืออยากรู้ว่า
โปรโมชั่นศูนย์บาทนะคะกับแอร์เอเชียของเรานะคะ
ได้
เชียร์ราคาเดียวเริ่มต้นที่เซมและมีสิทธิ์ตั๋วด้วยค่ะ วันนี้ถ้าใครมียอดไลค์สูงสุดนะคะ ประจำวันนี้เนาะคุณจะได้ตั๋วเครื่องบินในประเทศหนึ่งรางวัลนะคะถ้าใครถ่ายรูปตอนนี้แจกกระเป๋าให้ด้วยหนูเหลืออีกสามรางวัลค่ะ
อ่า
ใครถ่าย
ออกแล้วเราจะรู้ว่า
เดินตรงเข้ามาได้เลย
ใช่
สินค้าของเราคืออะไรกลิ่นอะไร
ถ่ายได้เลยเซลฟี่ได้เลย
ใช่
จะเป็นสินค้า
และติดแฮชแท็กให้เราด้วยจะได้ได้กระเป๋าแล้วก็
อ่าตอนนี้เรารอคำตอบนะ
ใครจะเป็น
ว่าคำตอบมันจะไปที่ตรงไหน
คือคนคนพะคนมาเยอะค่ะวันนี้
อะไร
คนมาเยอะใช่
ไปพร้อมกับโชว์สุดอา
เราก็ต้องรอว่าเอ้ย คำตอบเราจะขึ้นเมื่อไหร่
กับตัวบิ๊กโชว์ของเรา
เขาจะ run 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 ไปเรื่อยๆค่ะลูกค้าอาอาจจะ
รันรันใช่ไหมครับอ่ารันรันไปเรื่อยๆเนาะ
หรืออาจจะซ้ำก็ได้ มีนะกลิ่นแบรนด์ก็มีนะคะ มีทุกกลิ่นเลย
ดูมันดูมันมาจาก มึงไปห้ามมาหน่อยดิ
ยาว เวียนหัว
มันก็แขกแขกเกิน ไปดูโชว์คาบาเร่บ่อยไหมก็บอกว่าผมมีเพื่อนทำงานที่สีลมก็ดูบ่อยแหละ ไปดูเฉยๆนะ
ในมุมฉันน่ะ
ดูมัน feel ต่างกันไหมต่างต่างกันว่าเวลาดูในเวทีกับดูแบบว่านอกโชว์สถานที่ ก็ คนเรื่องเลยว่ะ
ความรู้สึกส่วนตัวมันแบบว่า
มันคนละ feel เนาะ
คนละ feel
อันนี้กล้อง behind the scene เฉยๆนี่คือวิถียูทูบเบอร์
อ่ะพ่อ
วิธียูทูบเบอร์นะคะเปลี่ยนแบตสำรองค่ะ
ครับ เมื่อคอนเทนต์ไม่เป็นดังใจ
นี่เราได้คอนเทนต์แก้ตัวไงเนี่ย
อะไรอะไรก็เลย
แก้ตัวหรือแก้ต่าง
แก้ตัว ไม่ได้แก้ต่างแต่ว่าเราได้คอนเทนต์ Pride Month แล้วไง
เขามีโชว์อีกสองรอบ
แต่ แต่โชว์แรกเป็นไงบ้างครับ
โชว์แรกเรารู้สึกว่าเออมันก็ปังดีนะ
ไม่ไม่คุณแมวไป
ฮะ
ติดไหมคุณแมว
ตอนนี้ติดอยู่
เออโอเค
แล้วกูก็ถ่ายมึงอยู่เนี่ย
อีสัตว์
สุดท้าย
โอเคนะครับตรงนี้ที่เรายืนตรงนี้นะคะซึ่งใกล้กับสยามสเคปนะคะนั่นก็คือลานบล็อกไอนั่นเองนะคะนะคะลานบล็อกไอก็จะเป็นลานสำหรับ cover dance หรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามหนึ่งไอ้ตัวหลังไปโดนตัวยาตัวไหนมา
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือลานบล็อกไอนะครับซึ่งจะอยู่ติดกับ เห็นเด่นสง่านะคะก็คือสยามสเคปนั่นเองนะคะเป็นสถานที่สุดท้ายเขาไว้จัดกิจกรรม ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะสามวันเท่านั้น จะเป็นร้านที่แสดงความสามารถไม่ว่าจะ cover dance ไม่ว่าจะร้องเพลงนะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ
ความสามารถแสดงว่าเป็นพื้นที่แสดงความสามารถดีกว่า
ใช่ เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้ทุกๆคนสามารถโชว์ออกมาเลย นี่นะครับลานบล็อกไอของเราก็จะอยู่ข้างกับสยามสเคปและ ข้างกับแว่นท็อปเจริญ ซึ่งไม่ได้สปอนเซอร์ ไม่ได้ค่าโฆษณา แต่ถ้าจะเข้าเอาได้นะคะไหว้ค่ะ
ไปย่อ
ไหว้ยอนะคะ
โอเค
อ่ะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องพฤกษ์ซ่านะครับ และกับรายการปล่อยทัวร์ของเรา
เย้
นะคะวันนี้
และคนข้างหลังกำลังดิ่งอยู่
แต่คนทั้งหลังเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ และ
มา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 
และ
ครับ
และจะบอกว่า
ว่า
ถ้ายอดคนดูถึง หนึ่งร้อยวิว
เอาแค่ร้อยหนึ่งก่อนนะ
เอาร้อยหนึ่งก่อน เราจะแจกอันนี้สองอัน
คืออะไรที่เราไปเล่นมาเมื่อกี้
มันคือสติ๊กมันคืออะไรอ่ะที่ที่ติดหลังโทรศัพท์
ที่ติด
เวลาจับแล้วจับจับ
ของ โอ๊ตมิลซึ่งเราไปทำกิจกรรมกันมาแล้วได้รางวัลสองรางวัลนี้ เราจะส่งให้ท่านผู้โชคดีที่ตอบคำถามของเราได้ แต่ขอหนึ่งร้อย sub อ่า
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยร้อยร้อยไลค์ก่อน
หนึ่งอ๋อไม่ใช่หนึ่งร้อย sub ไม่ใช่หนึ่งร้อยวิว
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไลค์ก่อน
หนึ่งร้อยวิวขอขอเพิ่มอีกนิดนึงสิบไลค์
เอ อ
สิบไลค์ก่อน
อ่าสิบไลค์ด้วยอ่าช่องเรากำลังโตนะคะ เรากำลังสร้างมองข้ามไปก่อนไม่ใช่
ฮะ
ไม่ขัดเลย
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วฮะ
คุณเล่นมุกอะไรไม่ปรึกษาผมเลยเนี่ย
สป
วิถีวิถีเรา
<laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้านะคะทุกคน ขออนุญาตจบตรงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาก็
กลับบ้านแล้ว
ทุ่มครึ่งแล้วนะคะจะสองทุ่มแล้ว
จะสองทุ่มแล้ว
กลับบ้าน
นะคะ
แต่เสริมนิดนึงนะไอเวลาเนี้ยคนก็ยังมีเยอะอยู่
ใช่
เออใช่แต่แต่เราควรกลับบ้านไง
ก็
เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก
ใช่ครับผม
นี่ไงพวกเราไงคือวันโนไทม์ไง
พวกเรากว่าจะรวมตัวกันได้นะคะ ก็คือแบบว่า
รวมตัวกันยากมาก
ยาก
มันดาวฮาเล่อะ
เราหาฮันเล่
พออยู่ในชีวิต อ่ะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ และตามสัญญาถ้าเกิดร้อยวิวและสิบไลค์ เราจะแจกอันนี้สองอันให้กับท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตามสัญญาตามกติกานะคะ ว่ากติกาจะเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวก็ว่ากัน
โอเคสำหรับวันนี้
เราจะทำตามสัญญา
สวัสดีครับ มองเห็นป่ะครับ อ้าว นี่หมี สวัสดีครับ พี่หมี
นะครับ